โอเคครับ ปอยฉุบรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวไอตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดับกลิ่นรองเท้านะครับอันเนี้ยจะเหมาะสำหรับพวกคนที่แบบกลิ่นเท้าค่อนข้างแรงหรือว่าพวกพนักงานออฟฟิศหรือว่าพวกแบบนักกีฬาเลยใช่สเปรย์ตัวเนี้ยมันจะกลิ่นค่อนข้างแบบ ค่อนข้างออกไปทางหอมแบบหอมธรรมชาติอะหอมแบบเหมือนกลิ่นลิลลี่เลยจะไม่โดดเหมือนแบบบางรุ่นที่แบบเป็นมะนาวโดดอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะกลิ่นแบบกลิ่นพอดี
อ่า
ดับกลิ่นแบบพอดี
กินไม่แรงใช่ไหมพี่
กลิ่นไม่แรงกลิ่นไม่แรงใช่ไม่เชื่อลองดู
กินไม่แรง อืมเฮ้ยไม่แรงจริงด้วย
เออไอ้ปลอมมันเนี่ย
ไม่ปลอม
โอเค เวลาใช้นะครับเนี่ยมันตรงหัวเนี่ยมันจะแบนกว่าปกติใช่ไหมมันจะเอาไว้กดแล้วฉีดอย่างนี้ ใช่ ซึ่งถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ โอเคขอรองเท้าครับอยากรู้ใช่ไหมว่าจะมาทำอะไรแป๊บหนึ่ง อะไร
ไม่มีอะไรพี่
จริงเหรอ
ไม่มี
เนี่ยครับอันนี้เป็นรองเท้าที่แบบใช้ไปแล้วนะ เนี่ย <laughs> เนี่ยใช้ไปแล้วนะอันนี้ใช้ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะจับเวลาสัก10 วิแล้วกัน
สิ่งนี้เลยเหรอ
10 วิดิ
A few moments later.
โอเค โอเคความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เหมือนตกนรกอะ
ของจริง โอเคงั้นคราวนี้เราลองฉีดสเปรย์
นั่นคือผมเป็นคนที่กินเท้าแรงด้วยไง
สุดๆนะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักประมาณ10 วิเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
แต่กลิ่นโอเคขึ้นนะ
อ่ะลองดูสัก10 วิเท่านี้1 2 3 4 5 อ่ะ20นะ20นะ
โอ้โหสบาย 20ก็ได้พี่
โอเค <laughs> ความรู้สึกแตกต่างกันบ้างไหม
สุดยอด
จริงเหรอ
อันนี้สุดยอดสุดยอด กินหาย
เออเฮียกลิ่นหายจริง
กินหาย
กลิ่นหายเชี่ย อันนี้ไม่ได้โกหกนะอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้ก็เพิ่งลองอันนี้เพิ่งมาลองดมอย่างนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเลยกลิ่นมันหายจริง
หายจริงหายจริง
ใช่กลิ่นหายจริงคือแบบน้อยลงมากน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่พิสูจน์จากคนดมมาแล้ว
ใช่ ใช่ โอเคครับถ้าใครสนใจตัวนี้นะฮะ จิ้มลงในตะกร้าเลยก็ได้ใช่มันน่าจะมีติดคลิปอยู่แหละน่าจะมีติดคลิปอะน่าจะทำเป็นแล้วนะตอนนี้โอเค <laughs> โอเค
มันเป็นไปได้ไงวะ
ใช่แต่เวลา เดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับหลังกล้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับกล้องแหละ อยากรู้วะ อ่ะโดยปกติเวลาฉีดพวกเนี้ยมันจะต้องแบบต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะเนาะ
อ่ะอันนี้ลมเลย
ใช่เออ ใช่ถ้าแบบดมถ้าแบบฉีดแล้วดมไปเลยเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเออปกติเออดมเอง
เป็นไง เฮ้ยอย่าบอก เชี่ย
เชี่ย
เฮ้ยฉีดแล้วหายเลย
เอ้ย
คือของดีจริง
เอ้ย เฮ้ยอันนี้เพิ่งเคยลองแบบจริงๆจังๆนะเนี่ย เย็ดเช่
เชี่ย
เชี่ย นี่ของดี
กลายเป็นรองเท้าสะอาดเลย